นี่จะเทศนาถึงเรื่อง หญ้าปากคอกให้ฟัง คำว่าหญ้าปากคอกมันอยู่ใกล้ๆนี่หรอก ที่เทศนาธรรมะต่างๆมากมายหลวงหลาย ไปนั้นเป็นการกว้างขวางต่อออกไป แต่แท้ที่จริงนั้นไม่ใช่กว้างอะไรหรอก ไม่ใช่อื่นไกล ธรรมดาหญ้าปากคอก งัวแก่ มันหาเล็มเลียกินอยู่ตามปากคอก มันอิ่ม งัวหนุ่มงัวฝูง พากันแล่นทุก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  วิ่งหากิน ต่างคนต่างวิ่งต่างตัวต่างวิ่ง หากินไปทั่ว ชิงกัน เลยไม่ได้กินอิ่มเท่า งัวแก่ งัวแก่มันรู้จักสภาพของตน ไปก็เขาก็ไม่ทันแล้ว มันหาเล็มเลียกินตามหญ้าปากคอก มันพอใจยินดี กับหญ้าปากคอก มันเลยอิ่ม มันอิ่มกว่าไอ้พวกไปไกลๆนั่นเอง แล้วมันก็ไม่ได้ไปไกลด้วย กินอิ่มแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้น ลุกขึ้นมาก็หากินอีกต่อไป สบายดีเหมือนกันเนี่ย งัวแก่ๆ คนที่ ไม่เข้าใจในเรื่องธรรมะ ก็เช่นกับงัวฝูงงัวหนุ่ม วิ่งหาแต่หญ้า อื่นไกลเข้าใจว่า จะมีในที่อื่น จะมีในที่ไกล จะมีในสถานที่นั้นๆ ความเป็นจริงแท้มันมีอยู่ทั่วไป คนวิ่งมาแต่อื่นแต่ไกล มาแต่อุดรขอนแก่นก็มี มาฟังเทศน์ฟังธรรมไกลแสนไกล เข้าใจว่าธรรมอยู่ในวัดนี้ ที่จริงธรรมมันวิ่งมากับตัวน่ะ มันมานะมากับตัวเอง มานี่ก็เอาธรรมะนั่นนะมาฟังเทศน์อยู่โน่นก็เอาธรรมะอันน่ะ ฟังธรรม ไม่ใช่มานี่เองจะมีธรรม ที่โน่นก็มีเหมือนกัน คนมีในที่ใดมีธรรมในที่นั้น คนไม่มีก็ไม่มีธรรม คนมีพระพุทธเจ้าก็เทศนาคนฟัง คนมี จิตมีใจก็เทศนา คนมีใจนั้นฟัง ต้นไม้ภูเขา พระองค์เจ้าไม่ได้เทศนาให้ฟัง ฟังมันก็ไม่รู้เรื่อง คนเราเนี่ยมีจิตมีใจ พระองค์ยังเทศให้ฟัง คนมีโลภมีโกรธมีหลง อยู่ในตัวของตน พระองค์เทศให้รู้จักโลภโกรธหลง มันไม่เป็นภัยแก่ใจของตน พระองค์สอนให้ละ พระองค์สอนให้ทิ้ง สิ่งไม่ดีพระองค์ไม่เอาไว้ พระองค์สอนให้รู้จักคนนั่นนะ รู้จักตนของตนเท่านั้นเอง สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม มันเกิดขึ้นในที่นั้น ไม่ได้มีในที่อื่น ให้ปล่อยให้ทิ้งเสีย อย่าไปถือเอามาเป็นตนเป็นตัว คนที่ถือเอาของไม่ดีมาใส่ตัวของตน มันก็เลยยุ่งใหญ่วุ่นวายใหญ่โตโหฬาร พระองค์สอนของมีอยู่ไม่ใช่สอนของไม่มี ของไม่มีเนี่ยไม่ทราบจะเอาอะไรมาสอน จึงว่าพระองค์สอนธรรมะคือของมีอยู่ พระพุทธเจ้าท่านเทศนา ในโลกอันนี้ ที่มีโกรธมีโรคมีหลง ที่มีรักมีชัง อยู่ในโลกอันนี้ หรือโลกอื่นก็ช่าง โลกไหนๆก็ตาม ถ้ามีความรักความชัง ความรักเรียกว่าราคะ ความชังเรียกว่าโกรธโทสะ โมหะความหลงมุ่งมัวเมาประมาท ทั้งสามกองนี้ เรียกว่าทำปากคอก เป็นหญ้าปากคอก ไม่ต้องไปหาที่อื่นหรอก เห็นที่นี่แหละที่ปากคอกนี่ เห็นที่ตัวของเรานี่แหละ ที่เรียกว่าธรรมธรรมะนั่นนะ พระองค์สอนว่าธรรม คือราคะก็เรียกว่าธรรม โทสะก็เรียกว่าธรรมโมหะก็เรียกว่าธรรม เข้าใจว่าธรรมนั้นลึกซึ้งสุขุมไกลลิบ เราไม่สามารถจะปฏิบัติธรรมได้ ธรรมอยู่ไกลจากตัวของเรา หรือธรรมอยู่โน้นกับครูบาอาจารย์ ไม่เข้าใจว่าธรรมในตัวของเรา มันเกิดขึ้นที่นี่ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ธรรมเกิดขึ้นที่ใด ธรรมย่อมดับลงในที่นั้น ไม่ได้ไปดับในที่อื่น เมื่อเกิดที่นั้นก็ดับไปที่นั่น มันก็หมดเรื่องกัน ธรรมเป็นคู่ ธรรมไม่ใช่ของ ธรรมที่เป็นคู่เป็นของเดือดร้อน ธรรมเป็นเอกเป็นไปเพื่อความสุข ธรรมอันเดียวเนี่ยเป็นไปเพื่อความสุขคันธรรมมีคู่แล้วเป็นทุกข์ ในโลกนี้ก็ลองดูสิ ถ้ามีคู่แล้ว ต้องกระทบกัน ถ้าเป็นเอกไม่กระทบ เป็นเอกถ้าหาคู่มาใส่มันก็ต้องกระทบ มันยังว่าอยากให้มันมีคู่ พระมหาชนกท่านเสด็จออกบวช ถ้าเป็นกษัตริย์เสด็จออกบวช ทำ คือทำเป็นคู่นั่นแหละท่านออกบวชเพราะทำเป็นคู่นั่นแหละ คือมี คู่ผัวเมียอยู่ ท่านเนี่ยเคยออกบวช ไปหาวิเวกบำเพ็ญ พจน์พรหมจรรย์ อาคามเหสีวิ่งตาม เสด็จออกบวช ไปเห็นเขาทอหู มันฟัดยิงแข้งยิงแข้งอยู่ นั่นแหละฟังดูเถอะ ทำเป็นคู่ไปงั้นน่ะ ท่านสอนให้พระมเหสีท่านรู้จัก ให้รู้จักทำคู่ กำไลมือมัน ใส่ข้างเดียวแล้วใส่สองอัน มันก็เคาะกันจริงแจ้งจริงแจ้งอย่างนั่นแหละทำเป็นคู่ให้ดูเอา มันอยู่อย่างนั้นน่ะทำเป็นคู่ มันต้องฟัดกันอย่างนั้น จนกระทั่งอคมเหสี เห็นดีเห็นชอบเนี่ยแยกทางกัน นั่นก็เป็นธรรมเหมือนกัน กำไลมือก็เป็นธรรม เขาท้องหูก็เป็นธรรม ไม่ใช่อื่นไกล อันนี้หญ้าปากคอกไปแท้ เรานั่น ไม่รู้เรื่องของธรรม ไปมองดูอะไรนอเป็นธรรม โน่นก็เป็นธรรมอันนี้ก็เป็นธรรมเอาตำรับตำรามาว่ากันไป อ่านกันไป เรื่อง พระห้าโพชฌงค์เจ็ดทางที่กรรมแปดอะไรต่างๆโน่นไปอยู่โน่นเลย ธรรมไม่ได้อยู่ในที่นี้แหละ <coughs> ศรัทธาพระ ความเชื่อมั่น ว่าอันนี้แหละเป็นของจริง คือธรรมะในที่นี้เป็นของจริง แล้วเห็นชัดเห็นแจ้งลงไป วิริยะพละกับภาคเพียรมั่นลงมั่นคงถาวร ทำความเพียรภาวนา มั่นคงถาวร พละทั้งห้าครบบริบูรณ์หมดในที่เดียว อันเดียวนั่นแหละ เห็นชัดแจ้งลงในที่ไหน ในที่เดียวเลย ความเชื่อ เป็นของสำคัญ ถ้าไม่เชื่อเสียอย่างเดียวหมดเรื่อง ความสงสัย หลั่งไหลมาอีก ความลังเลสงสัยความวุ่นวายส่งสายมากเข้าไปอีก ความเชื่อว่าอันนี้เราเป็นธรรม แน่วแน่ลง สัจจะวิริยะอยู่ในที่นั้นหมด ครบบริบูรณ์ คนที่ไม่เห็นนั่นแหละคนที่ไม่เห็นธรรม จึงค่อยหลงมัวเมา กลัวนั้นกลัวนี้ ตัวของเราเป็นตัวธรรมอยู่ทั้งตัว เป็นธรรมหมดทั้งตัวอย่างเราสวด อย่างสวดกันอยู่ทุกวันทุกวัน อิมัตตมิงกายเยเกสาโลมานะคะท่านตาท่านเจ ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นเป็นต้น เป็นธรรมทั้งหมด เราจะไปหาในอีก ถ้าไม่เชื่อธรรมในนี้มันก็ไม่เห็นนะสิ ไปหลงมัวเมาแต่โน่ตามตำรับตำราโน่จึงค่อยเป็นธรรม พิจารณาเห็นตัวของเรานี่เป็นธาตุสี่ นั่นธรรมธาตุแล้ว เป็นขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้านั่นก็ธรรมแล้วนั่น เป็นอายตนะนั่นก็เป็นธรรมแล้วนั่น พระองค์เทศว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะนั่นเป็นธรรมทั้งหมด สัจจะเห็นจริงตามของข้อเป็นจริง ตามความเป็นจริงของมัน อันนั้นเป็นธาตุสี่จริงจังแน่นอนทีเดียว เช่นผมอย่างนี้เป็นต้น ผมที่เราเห็นว่าเป็นเส้นเป็นเส้นนั่นนะ ทำไมยังต้อง มันเป็นธรรมแล้ว ทั้งผมนั่นน่ะ มันเกิดในตัวของเรา เกิดขึ้นมาแล้ว งอกขึ้นมายาวมา แล้วก็ตัดทิ้งลงไป อันนั้นก็เป็นของไม่เที่ยง งอกขึ้นมาอีกตัดลงไปอีกก็เป็นของไม่เที่ยง มันงอกอยู่มาแล้วสักที มันงอกจากดิน เหมือนกับหญ้า ที่มัน เป็นวัชพืช ที่มันเป็น ของไอ้ เป็นหญ้าที่เป็นรก ขึ้นมาเลย มันทับถมและวัชพืช แต่อันนี้ มันงอกขึ้นมาในดิน คือบนศีรษะ ยาวขึ้นมาก็ปกคลุม ศีรษะมันรกรุงรัง จึงค่อย ดายทิ้ง ตัดทิ้งทีหนึ่ง แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ เอาแต่ผมเช่นเดียวนะ มัน ตัดทิ้งไปไหนล่ะคะนี่ ก็ตกไปเป็นดิน ผมเช่นเดียวนั่นแหละ มันมีทางน้ำมันมีทางไฟมันมีทางลม ผมเช่นนั้นถ้าหากว่ามันมีน้ำ มีไฟมีลมเสร็จแล้ว มันก็ไม่งอกขึ้นมาความอบอุ่นคือไฟ มันยังค่อยงอกขึ้นมาถ้ามันไม่มีความอุ่นมันก็ไม่งอก มันก็หลุดร่วงไป น้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ ลมมันก็ อยู่กับน้ำไอ้อยู่กับไฟเนี่ย มันอยู่ด้วยกันนะมันหล่อเลี้ยงกันอยู่ ซึ่งกันและกัน มันยังค่อยงอกขึ้นมาได้ จริงนะพวงมด ถ้าขาดอันใดหนึ่งไปแล้ว มันไม่เจริญงอกงามขึ้นมาเลย มันต้องพร้อมทั้งสี่อย่างอันหนึ่ง อันนี้แต่ผมเส้นเดียว ผมมันหลายเส้นค่ะนี่ พิจารณาไปเถิด ขนก็หลายเส้น ทั้งหนังเอ็นกันเยอะที่เราจะพิจารณา ให้มันเห็นเป็นธรรม ใจไม่เป็นธรรมเดี๋ยวนี้ มันยังก็ไม่เห็นธรรม ถ้าใจเป็นธรรมแล้ว คือมันเป็น มันแน่วแน่เป็นสมาธิแล้วมันยังค่อยเห็นเป็นธรรม ยังค่อยพิจารณาธรรมได้ คันใจไม่เป็นสมาธิมันก็เป็นโลกไปแล้วสิ เป็นโลกคือเป็นยังไง แต่งตกแต่งสวยงาม ผิวพรรณด้วยประการต่างๆ แต่งเล็บแต่ง ฟัน แต่งเนื้อแต่งหนังผิวพรรณต่างๆลอกลุ่นออกไป ให้มันงอกขึ้นมาใหม่ แต่ง ด้วยของอบของย้อมต่างๆนั่นแหละเรื่องเป็นโลก อันนี้เรื่องเป็นธรรมมันเราเห็นของจริงไม่ต้องแต่ง ให้เห็นตามเป็นจริงจึงเรียกว่าเป็นธรรม นี่แหละธรรมะไม่ใช่อื่นไกล เราพิจารณาให้เป็นธรรมะ อยู่ไหนก็เป็นธรรม อย่าไปหาเลยไปหาอื่นไกล หาที่ไหนก็ไม่เห็นหรอก ถ้าหาก เราพิจารณาเป็นธรรม พิจารณาเป็นธรรมอย่างนี้ได้อยู่ไหนก็เป็นธรรม ของสกปรกเลอะเทอะเหลวไหลทั่วไปหมด กลายเป็นธรรมหมด ของดิบของดีก็กลายเป็นธรรม ของหยาบที่ว่าของหยาบ เราไม่พิจารณาเฉยๆนะ พิจารณาได้เกิดเป็นของละเอียดกลายเป็นธรรมหมด จึงว่าธรรมอยู่ทั่วไปหมด ทุกผมขน ทุกเส้นหญ้าใบไม้ ทุกสถานที่ทุกแห่งทุกหน พิจารณาเป็นธรรมอยู่เสมอเสมอ ด้วยความมีสติ รักษาใจตัวนั้น ให้พิจารณาอยู่เฉพาะอันเดียว นั่นแหละเป็นสมาธินั่นแหละจะเป็นธรรม จิตเพลินจิตหลงมัวเมา ลุ่มหลงด้วยประการต่างๆ อันนั้นน่ะเป็นโลกไปใช่ ผู้ที่สำเร็จมรรคผลนิพพานผู้ที่ได้ฌานสมาธิสมาบัติ ท่านก็เอาธรรมมูนีแหละมาพิจารณา จึงค่อย ได้มรรคผลนิพพาน ท่านไม่เอาไหนเรามาพิจารณา เอาของมีอยู่ทั้งนั้น คนที่เป็นโรค เปลือกตื้นๆคือหลงมัวเมา ถ้ามัวเมาเหล่านี้เอง ไม่เมาที่อื่นหรอก หลงไปกับรูป อย่างที่อธิบายให้ฟังมาแล้ว เห็นรูป ไม่สดสวยงดงามก็แต่งให้มันสวยงดงาม เสียงของพระก็ ดัดแปลงเอาจนพระเอาใส่จน เพราะเพียงเดียวประการต่างๆ ปีนไม่หอมก็เอาตกแต่งให้ เอาน้ำอบน้ำหอมเอาดอกไม้อะไรต่างๆมากันมาแต่งให้มันหอมขึ้นมา เอามาทา เอามาปะมาพรม อันตัวเหม็นเหม็นนั่นน่ะ แต่เอาของหอมมาปะมาพรม เราจึงเรียกว่าน้ำอบคือมันอบไว้ต่างหาก อบของเหม็นนั่นต่างหาก รสที่มันไม่ดีไม่ อร่อยอร่อยก็เอาเครื่องมาปรุงมาแต่งมันเด็ดอร่อยมันถูกอกถูกใจ ชอบใจ โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็เช่นเดียวกัน อันนั้นเรียกว่าโลก แต่งพิสดารพ่วงขวงออกไป แล้วแต่งแล้วเราก็หลงตามมันที่แต่งนั่นแหละ ไม่ได้หลงที่อื่นหลงอันนั้นแหละ มัวเมากันนั่นแหละ ท่านเห็นตามเป็นจริงแล้วไม่ต้องแต่ง มาเห็นสภาพของจริง แล้วแต่งมาทำไม มันนั่นเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น แต่งก็เท่านั้น มันก็ไม่ มาทำให้ เราวิเศษวิโสอะไร นี่นอกจากจะมัวเมาแล้ว แต่อย่างใจของเรานั้นมันเห็นชัดเห็นจริงลงไป เห็นแจ้งรู้จักลงไป สภาพตามเป็นจริงใจของเราเบิกบาน ใจของเราผ่องใสบริสุทธิ์หมดจดสะอาด อันนั้นต่างหากที่ท่านประสงค์ที่เรียกว่าธรรมะ อาการแต่งนั้นเศร้าหมอง ไม่ผ่องใสจิตใจหดหู่ เพราะเขายกโทษนินทาเพราะเขาว่า ไม่ดีก็เลยโกรธเขา ถ้าเขาชมก็ยังชั่วหน่อยดีอกดีใจ อาศัยคนอื่น มาอาศัยตนเองไม่พึ่งตนเอง เราเห็นของเราเห็นในใจของตนบริสุทธิ์หมดจดใครจะว่าอะไรก็ว่าไปสิ ในกายของเราเป็นอย่างนี้ ใครจะว่าดีมันก็อยู่อย่างนั้นใครจะว่าไม่ดีก็อยู่นั้น ใครจะว่าเลวว่าร้ายมันก็เท่าเก่านั้น มันก็อยู่สบาย ความประสงค์ของพระพุทธเจ้าท่านเทศนาประสงค์ตรงนั้นหรอก ไม่ได้ประสงค์อะไร คือให้มันสบาย ไม่หวั่นไหว ใครจะยกโทษนินทาใครจะสรรเสริญด้วยประการต่างๆเห็นตามเป็นจริง แล้วไม่หลงไหลตามคน พูดคนว่า ตรงนั้นต่างหากความสุขอยู่ตรงนั้น คนเราทุกคนเกิดขึ้นมาก็หาความสุขไม่ใช่หรือ มันหามาแล้วความสุขเกิดมาจากไหน มันไม่สุขไม่สุขนิดเดียว อย่างตกแต่งกายอย่างนี้แหละ ต้องเสียเงินเสียทอง เสียค่าตกแต่ง ซื้อเครื่องตกแต่งหลายอย่างหลายประการ แต่แล้วมันก็ไม่มีความสุขสุขนิดเดียว เพราะเขาพูดเท่านั้นนะเขาพูดเขาชมเชยเท่านั้น ก็อยากให้คนชมเชยเท่านั้นเรื่องมันไม่มีอะไรหรอก ถ้าเขาชมเชยก็ชอบใจ เขาไม่ชมก็ น้อยใจ เท่านั้นแหละ มันทำมามากมายก็หลายนะ เสียเงินเสียทองมากมายนะยุคความพอยุคความดีใจอย่างเดียวเท่านั้นความพอใจอย่างเดียวนะ อันนี้เราไม่ต้องตกแต่ง ถ้าเห็นสภาพตามเป็นจริง ในสังขารร่างกายของตนเห็นตามเป็นจริงใครว่าได้ก็อยู่นั้น ใครว่าไม่ดีก็ ยินดีพอใจอิ่มเอิบกับความดีของเรา ที่เราเห็น ใครว่าดีไม่ดีก็อยู่อย่างนั้น มันความสุขสบายนั่นก็ถูกเรื่องของพระพุทธเจ้าเทศสอนแล้ว แล้วก็ถูกตามความประสงค์ของคนทั้งโลกด้วย ใครๆก็ต้องการความสุขอย่างนั้นเหมือนกัน ความสุขตรงนี้ ที่ปฏิบัติธรรมน่ะปฏิบัติมามากมายก็ไปประสงค์ตรงนี้ต่างหาก เอาละ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถาสติติโยวัฏันตุ สัพพโรโคหินาสตุมาเตภวัตตันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังมุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง